ของพวกนี้น่าจะเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทั้งหมดเลย อ๋อ อันนี้รู้เลยน่าจะกำแพงเมืองจีน หอเอนปิซ่า เหมือนแบบคล้ายๆอยู่ในป่า เฮ้ยกรงสิงโต เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโดมกระจกที่อยู่ในกรงสิงโตอีกทีหนึ่งผ่านทางนี้แล้วไปโผล่ในโดมตรงนั้น มือใครโผล่มาเนี่ย นกซันคอนนัว กัดเจ็บแอฟริกันเก ว้าวสะพานจิ๋ว เดี๋ยวเราจะลองลอดพญานาค เขาก็มีความเชื่อว่าลอดพญานาคเราจะโชคดี วิมานมุจลิน ก็รู้สึกเปิดประสบการณ์นั่งรถแบบใหม่ โอ้ดูสิวิวสวยมากเลย ถ้ำกาลเวลาและอุทยานไดโนเสาร์โครงกระดูกไดโนเสาร์มันก็จะขยับหนวดได้นี่เห็นไหม อินโดมินัสเล็ก อันนี้ก็สไปโนซอรัสเทอราโนดอน อ่าอยู่ไหนนะ เหมือนจะบินไปแล้วนะ
พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนสนุกวันเดอร์แลนด์ ที่นี่ก็จะมีสวนสัตว์ มีสวนไดโนเสาร์ แล้วก็สวนเครื่องเล่น อ่า วันนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะเล่นให้ครบทุกเครื่อง พวกเครื่องเครื่องเล่นโหดโหด hardcore เนี่ย มันจะโหดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ที่นี่ก็จะมีสามโซน จะมีโซนสวนสัตว์ แล้วก็ไปที่ไดโนเสาร์ แล้วก็วนออกมาเครื่องเล่นทีหลัง ตอนนี้เรากำลังไปสวนสัตว์ ไปดูกันว่าที่นู่นมีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นแพะ อ่ากวางแฟโร่ ก็จะเป็นการจำลองสิ่งปลูกสร้างโบราณ อันนี้จะเป็นพีระมิด โคลอสเซียม น่าจะสันนิษฐานว่าของพวกนี้น่าจะเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทั้งหมดเลย อ๋อ อันนี้รู้เลยน่าจะกำแพงเมืองจีน นครเพตรา แล้วก็ ทัชมาฮาล หอเอนปิซ่า สโตนเฮนจ์ อืม เหมือนไม่ได้ทำให้ลูกค้าเข้า
นั่นน่ะสิ
อาจจะเป็นของเฉพาะพนักงานเปล่า ก็เป็นน้ำพุจัดแสดงเหมือนแบบมีเหรียญลงไป แล้วก็เต่า เอ้ยนั่นแหละ ก็ดูมีค่าเหรียญจีนเห็นเป็นแบบเหรียญรูเออ ไป กว้างเหมือนกันที่นี่เหมือนกับว่าเขายังมีพื้นที่อีกเยอะอนาคตก็อาจจะสร้างเพิ่มเพราะที่มันยังเหลืออยู่ เขาทำเป็นวิวนี่ข้างล่างเป็นแม่น้ำ แล้วก็ สะพานลอยฟ้าข้างล่างแบบ เป็นกระจก นี่เถาวัลย์เต็มเลย ให้บรรยากาศเหมือนแบบคล้ายๆอยู่ในป่าเฮ้ยกรงสิงโต อยู่เนาะ ยังดีหลับอยู่ อันนี้เหมือนว่าถ้าเป็นบ่อน้ำหรือเปล่าแต่ไม่มีน้ำ เอ่อ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนั้นกันไหม เขาให้เดินเลาะจากตรงนี้ลงไปแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาดูสิงโต น่าสนใจ นี่ก็มีศาลาตรงนี้ด้วย ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็นั่งได้ แต่ว่าเราไปที่อื่นต่อดีกว่า ไป เข้ามาในกรงสิงโต ข้างบนก็ให้บรรยากาศขึ้นที่สูงมองจากมุมสูงก็สวยอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโดมกระจกที่อยู่ในกรงสิงโตอีกทีหนึ่งสิงโตที่เราจะเข้าไปเจอเราจะเข้าไปข้างในผ่านทางนี้แล้วไปโผล่ในโดมตรงนั้น เออเหมือนจะลงไปไม่ได้อะเออฮะ เหมือนจะลงไปไม่ได้ น้ำมันท่วมเหมือนจะลงไปไม่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วมเขาน่ายังปิดปรับปรุงอยู่ม้าตัดผมหน้าม้า
ม้าแคระด้วย
ม้าแคระมีอยู่สองตัว ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นม้าเหมือนกัน นี่ก็รูปปั้นกอริลลาสีเหลืองทอง มือใครโผล่มาเนี่ยเออเขาก็ตกแต่งให้แบบมือโดนปักเอาไว้ อ่าค่าเข้าชิงช้าสวรรค์หกสิบบาท อันนี้ก็เหมือนรถสมัยก่อนอันนี้ก็เหมือนแบบโมเดลของเล่น มันบินได้จริงไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อลึกกว่าเดิม จะไปดูนก นี้มันจะเป็นกรงนก นกซันคอนัว ลักษณะของมันก็คือมันจะร้องเสียงดัง กัดเจ็บไปสวนสัตว์อื่นแล้วมันก็กัดอะไรเงี้ย โดยสีของมันจะเป็นสีส้มซะส่วนใหญ่ นี่ก็จะเป็นนกซันคอนัว อ๋อ หน้ามันตรงนี้นี้
หัวมันโผล่มาไปดู
ว้าวกลางปีกด้วย
มรกต มรกตกินไหม
ทำกรงไว้
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวน้องติดเชื้อ สวัสดี
อ่าทำไมต้องใช้ไฟสีแดงครับ
มันหนาว
ต้องสีแดงเท่านั้นเหรอ แต่สีแดงมันให้ความอบอุ่นมากที่สุดหรือยังไง มันจะมีส่วนแหละ สีของมันอ่ะ
มาดิกินกันมาเร็ว เอาคือเป็นคือขั้นแทนไปจานนี้เร็ว
อันนี้ African grey นี่ก็เป็นพญานาคมาอยู่ในสวนสนุกก็อาจจะต้องการให้มันมีหลายแนวมั้งสัตว์ในตำนานพุทธศาสนา พิพิธภัณฑ์ของวิเศษเหมือนกับว่าจะปิดอยู่ ลองไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ระวังเหยียบ โอ้ เหยียบเลยที่ มาจากไหนเนี่ย ว้าว
แย่ ทางนี้ฉันชอบดู
สะพานจิ๋ว
ใหญ่มากเลยลุง
ใช่ ถ้าไม่มีเนี่ยข้ามไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็มีกวางนะ ส่วนถัดไปน่าจะเป็นนกกระจอกเทศ เดี๋ยวเราจะลองลอดพญานาค เขาก็มีความเชื่อว่าลอดพญานาคเราจะโชคดี แต่ผมว่ามันก็นั่นแหละ ผมก็คงต้องโชคดีแล้วแหละ ดอกบัวยักษ์ ที่ทำจากอ่าพลาสติกมากกว่า โฟมก็ไม่ใช่ วิมานมุจลิน คำว่ามุจลินนั่นอาจจะแปลว่าพ่อพญานาคมั้ง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปโซนไดโนเสาร์รอรถก่อน
เออเราก็ได้
ออกขึ้นรถมาแล้วกำลังจะไปโซนไดโนเสาร์กันรถสองชั้นอันนี้ชั้นสองบนดาดฟ้าเออความคิดดีนะ ถ้าเอาไปทำเป็นแบบรถโรงเรียนก็ได้เป็นรถของแบบอย่างอื่นน่าจะน่าสนใจมากกว่านี้ ก็รู้สึกเปิดประสบการณ์นั่งรถแบบใหม่ไม่เคยนั่งแบบนี้แบบอยู่ที่สูง ตรงนั้นนั่ง โอ้ดูสิวิวสวยมากเลย ดูผมจะปลอมมากเลยอะไปปลอมสุดๆไปเลย <laughs> โคตรปลอมอ่ะ
ออกข้างนอกเหรอ
คำว่าโคตรปลอมก็ดูโคตรปลอมเหมือนกัน
เป็นการปลอมที่ปลอมมากอ่ะ
ไปยืนอยู่ห้อง
จับไหม
อ่ะเราถือขวดส้มมาแม่ถือ
เพี้ย <laughs> มันแบบว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับหวาดเสียวขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปโซนไดโนเสาร์กันแล้ว
มองต้นไม้นะ
โอ้
มองต้นไม้ ต้นไม้มองนั่งลง
เห็นเห็นเห็น ถึงยัง <laughs> ข้างในนี้จะเป็นถ้ำกาลเวลาและอุทยานไดโนเสาร์เป็นถ้ำปากทางเข้าอยู่ตรงมังกรเหลียวหลัง
นี่ มอง
ซึ่งมีความหมายว่าอุดมสมบูรณ์และข้างในถ้ำจะมีฟอสซิลอายุนับล้านปีให้ชมกันเมื่อเดินเข้าไปในถ้ำผ่านสายน้ำออโรราที่สวยงามแล้วตรงปลายถ้ำก็จะเจอกับอุทยานไดโนเสาร์ ฟอสซิลแอมโมไนต์สองร้อยสามสิบถึงหกสิบห้าล้านปี โครงกระดูกไดโนเสาร์ ในโครงกระดูก นี่ผมจะลองดูนะว่าผมถ้าผมเอารองเท้าลงไปจุ่มนิดนึง ก็ก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ มันเป็นแบบเนื้อยุ่นๆเป็นยาง แอมโมไนท์มันก็จะขยับหนวดได้นี่เห็นไหม อินโดมินัสเล็ก <laughs> อันนี้ก็สไปโนซอรัส นี่ก็คือแบคคิโอซอรัส นี่ก็ไทรเซราทอป เป็น โมเดลดูบึงน้ำสิ นี่บึงน้ำดูบ่อน้ำดู
ไม่ วง
มันมีอะไรนี่มันมาจากวัดนะ
อันนี้ชิตโกซอรัส
ซิด
ซิตโกซอรัส นี่ที่อยู่ตรงนี้เลยนั่น ปลาดันเคิลออสติส
ปลาหุกเกาะ ไปผ่านตรงนู้น
นู่นกำลังถูกยุงกิน
กำลังเลยว่ะ จะเดินหนีทำไม
โอวิแรปเตอร์มันชอบขโมยไข่เขากิน นิสัยกินไข่ของผู้อื่น แอมมอนโตซอรัส นี้ดิโพโลคัส ก็จะคล้ายๆกับอาร์เจนติโนซอรัสแต่แบบดู หางยาว เทอราโนดอน อ่าอยู่ไหนนะ เหมือนจะบินไปแล้วนะ เกือบ นี่อุ้ย มันฟาดหางได้ด้วย
ปกติมันตัวใหญ่มากเลยตรงเนี้ย
โซนไดโนเสาร์ก็มีแค่นี้เรากลับไปโซนสวนสวนสนุกกันเถอะไปรอรถ
มาเร็วเอาเอาไปอยู่ตรงนี้ดิ
ขากลับแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่โซนของเล่น ว้าว รถคันนี้จะแวะที่สวนสัตว์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยนั่งรถต่อไปโซนเครื่องเล่น
ตายังได้ยินแต่ลูก
เดี๋ยวไปโซนเครื่องเล่นกัน
ไม่แล้วใช่ไหมมันสิง
ขึ้นไปนั่งรถรางข้างบนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปเองหรือมันจะถีบ ไปหาทางขึ้นกัน แล้วเป็น พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
มีคันเร่งด้วยนะมึง มันจะง่ายไป
ปัดเครื่องนะปัดเขานะ ของที่ระลึก
ฮะ โอ้ย
ก็ได้ออกแรงดีเหมือนปั่นจักรยานแต่ว่าเป็นการปั่นอันนี้ปั่นเร็วแต่มันไปช้าไงจริงมันเหยียบคันเร่งได้ด้วยแต่ไม่เอา
บาป
เพื่อความสุจริตก็เหยียบคันเร่งแค่บางช่วงเท่านั้นที่เหลือปั่นเองหมด
โอเค ไปดูอันต่อไปที่เราเล่น
โอเค ไปดูอันต่อไป
ผมไม่เหยียบตก
ค่อนข้างดัง แดด <laughs>
เสียงอะไรอ่ะ
ก็ซ้อม
ซ้อมเลยนะ
ซ้อมมือก่อนเดี๋ยวไปของจริงตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่น Hurricane Spin อันนี้ก็ที่เหลือมันเป็นของเล่นเด็กมันดูไม่น่าตื่นเต้นเท่าอันนี้ อันนี้ก็คงเป็นอันสุดท้ายของวันนี้ ไป ก็ โอ้ สุดยอดมาก ขึ้นไปมันเหวี่ยงเสียวมากๆ แต่มันก็สนุกในเวลาเดียวกัน นี่สินะคงเป็นนิยามของพวกเครื่องเล่น hardcore โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ เครื่องเล่นก็สุดยอดมาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไร โปรดติดตาม ขอจบเพียงเท่านี้ ลาก่อน